สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นัด MYRO Gaming นะครับวันนี้นะครับนัดจะมาแนะนำวิธีการหา Echo สีทองนะครับแบบจริง ๆ นะครับ ไม่มีจกตาไม่มีการแบบเฮ้ยโอเค ไปเอาเหมือนกับจากกิจกรรมนู่นนี่นั่นไม่ใช่นะครับอ่ะจะเป็นการหาโดยที่ไม่ใช้ Energy เลยนั่นเองนะครับอ่ะเป็น 1 2 3 นะครับ เป็นรายละเอียดนะครับชัดเจนนะครับอ่ะไปดูกันเลยดีกว่านะครับสำหรับ Echo นะครับสิ่งที่สำคัญที่สุดเพื่อนๆเข้าไปที่มุมขวานะครับแล้วก็จะเป็นหน้าจอเมนูอย่างนี้นะครับที่สำคัญที่สุดคือ Data Bank นะครับ Data Bank เนี่ยก็คือเป็นเกี่ยวกับ Echo ทั้งหมดเลยนะครับตอนแรกๆเพื่อนๆอาจจะเห็นเฮ้ยโอเคเราเก็บเร็วตุ้นๆกดเก็บของอะไรอย่างนี้นะครับที่สำคัญนะครับอันดับแรกเพื่อนๆจำเป็นที่จะต้องมี Data Bank Level 15 ก่อนนะครับ มันถึงจะมีโอกาส drop นะครับ Echo สีทองหรือ Echo 5 ดาวนั่นเอง 30%นะครับ แล้วก็ขั้นต่ำก็จะเป็นสีม่วงหมดเลยนั่นเอง อันนี้เป็นขั้นหนึ่งนะครับ แต่เดี๋ยวก่อนนะครับ ถ้าเพื่อนๆทำ Data Bank Level 15 แล้ว แต่เลเวลตัวละครของเพื่อนๆเนี่ยยังไม่ 30 นะครับ เพื่อนๆจะยังไม่ปลดล็อกในการที่จะทำให้เราเหมือนกับ drop Echo สีทองได้นะครับ ฉะนั้น สิ่งแรกที่จำเป็นก็คือ Data Bank Level 15 นะครับ แล้วก็ Union Level หรือว่า Level ID เนี่ย Level 30 นั่นเองนะอ่ะมีแค่ 2 อย่างนี้นะครับ เรื่องเก็บ Level ID เนี่ยเราทราบอยู่แล้วนะครับ ลง Quest ใช้ Energy นะครับทำ Story ไปเรื่อยๆ เราก็จะ 30 นะครับ ประมาณวันที่ 3 นะ แต่ Data Bank น่าจะเป็นสิ่งที่หลายๆ คนนะครับสงสัยมากที่สุดเลยนะครับสำหรับ Data Bank นะครับเราจะเก็บเลเวลตามนี้นะครับอ่ะอันนี้ดูก่อนครับเพื่อนๆเห็นวิดีโอเพื่อนๆจะเห็นแล้วนะครับว่านัดจะได้ Echo สีทองที่ drop จากบอสนะครับก็คือได้แบบ drop สดๆเลย ไม่มีการแบบเอามาจากอีเวนต์ไม่ว่าจะเป็นอีเวนต์จากเว็บหรือว่าอีเวนต์จากการซื้อนะครับเพราะว่าเราสามารถที่จะได้เหมือนกับ Echo เนี่ย5ดาวเนี่ยจากการซื้อจากการไต่หอคอย แล้วก็จากการ ลงอีเวนต์นั่นเองนะครับก็คือเป็น tutorial ตรงนี้นะถ้าเราลง tutorial ไปเรื่อยๆเนี่ยตัวเนี้ย เสร็จเลเวล5ขึ้นเลเวล6ปุ๊บเราจะได้เหมือนกับ Echo ทองก็คือเราจะได้ Echo ทองฟรีๆประมาณ 4 อันนะครับ แต่อันเนี้ยวิธีการของนั้นก็คือจะเป็นการฟาร์มนั่นเองนะอ่ะการเก็บเลเวล1-15 ยังไงให้เร็วที่สุดนะครับ เพื่อนๆจะสังเกตเห็นแล้วว่าเอ้ยเราเก็บเลเวลนู่นนี่นั่นมันจะขึ้นเองนะครับ แต่ที่สำคัญนะครับนัดจะแนะนำก็คือให้เราอันนี้นัดยังไม่ได้ครบทุกตัวเลยนะ ให้เรานะครับ จับ monster นะครับทุกตัวนะครับให้ได้หมดนะครับ ถ้าเพื่อนๆนะครับ monster ทุกตัวเป็นเลเวล3นะครับการันตีเพื่อนๆขึ้นเลเวล15 แน่นอนอ่ะและที่สำคัญคือเลเวล3คืออะไรนะครับ 1 ดาวนะครับ 1 ดาวคือสีเขียวนะครับ 2 ดาวคือสีฟ้านะครับ 3 ดาวคือสีม่วงนั่นเองก็คือพูดง่ายๆนะครับ เวลาที่เราไปจับ monster เนี่ยมันก็จะมีโอกาสได้หลาย ๆ สีนะครับ ช่วงแรกๆก็จะสีฟ้าเยอะหน่อยนะครับ หลังๆก็จะเป็นแต่สีม่วงนะครับ ฉะนั้นเราจำเป็นที่จะต้องจับให้ได้สีม่วงขึ้นไปนั่นเองนะจับไปนะครับ ถ้าตัวไหนยังไม่ถึง 3 ดาว ให้เรากด track นะครับ กด track ไปเลยต่อให้ ตัวละครนั้นตัว monster นั้นๆเรายังไม่ได้ปลดล็อกนะครับเราก็สามารถที่จะกด track ได้อย่างเช่นตัวนี้นั้นยังไม่เคยเจอเลยแต่เนี้ยนั้นยังไม่ปลดล็อกนะครับถ้านัดปลดล็อกปุ๊บมันจะสามารถที่จะหาได้เลยนั่นเองนะอ่ะเดี๋ยวนะมาลองดูกด track สมมติตัวนี้นะต้องการที่จะได้3ดาวนะกด detect ไปเลยนะครับอ่ะปุ๊บนะครับมันก็จะขึ้นนะครับแล้วมันก็จะเป็นตรงนี้แล้วเราก็แค่ warp แล้วก็ไปตีตีตีมันจะ track ตัวเดิมจนกว่าเพื่อนๆจะกด cancel tracking นะครับก็คือเราสามารถที่จะฟาร์มแล้วถ้ามันได้3ดาวปุ๊บเราก็เปลี่ยนที่จะฟาร์มไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับคำถามที่หลายๆคนอาจจะถามนะครับว่าแล้วมันแบบโอ้ยกว่าจะได้เพราะอะไรเพราะว่าอันเนี้ยเพื่อนๆจะได้ EXP นะครับ จากสีฟ้า ใช่ไหมจากสีฟ้ากับสีเขียวเนี่ยเราจะได้ EXP แค่10 10นะครับแต่จากสีม่วงเนี่ยถ้าเพื่อนๆเก็บสีม่วงเพื่อนๆได้15นั่นเองนะครับถ้าเราไม่เคยจับแล้วเราไปได้สีม่วงเลยเราจะได้ EXP รวมกันนะครับ10 10 15เป็น35นั่นเองนะครับแบบรวมๆเลยนะครับอันนี้เป็นการบวกทบต้นทบดอกเลยนั่นเองนะแล้วก็อีกวิธีหนึ่งนะครับถ้าเพื่อนๆแบบเหมือนกับได้หลายตัวแล้วเราต้องการที่จะผสม Echo นะครับกดตรงนี้นะเราสามารถที่จะผสม Echo นะครับสามารถที่จะมีโอกาสจากสีเขียว3อันกลายไปเป็นสีม่วงก็มีโอกาสนั่นเองนะครับตอนนี้นัดกดไปเรื่อยๆนัดยังไม่เคยที่จะได้สีทองเลยนั่นเองอู้เนี่ยได้สีทองโอ้ my god ก็คือการที่เพื่อนๆจะผสม Echo นะครับนัดผสมตั้งแต่ก่อนเลเวล15ละ แนะนำให้ทำหลัง15นะครับช่วงก่อน15เนี่ย Data Bank 15 นะเราสามารถที่จะแบบเหมือนเอาสีเขียวอะไรก็ได้นะครับอันนี้นัดสีฟ้า3อันถูกต้องไหมได้สีทองเลยนั่นเองนะอ่ะอันนี้ก็เหมือนกับแบบเหมือนทดสอบกันให้ดูเลยนะครับอ่ะอันนี้ก็คือเป็นเหมือนกับเทคนิคหรือว่าเป็นไม่ใช่เทคนิคอะเป็นวิธีการเก็บเลเวลการที่จะได้ Echo สีทองนั่นเองนะครับอันดับแรก Data Bank Level 15 นะครับ Level ID 30 นะครับ2อย่างนี้ต้องมาก่อนไม่งั้นมันจะไม่ปลดล็อก Echo สีทองนั่นเองนะพอเราได้อย่างนี้ปุ๊บนะครับก็อะไรเอ่ยก็ฟาร์มเลยก็ตามวิดีโอนะครับก็คือไม่ว่าจะตีอะไรมันจะมีโอกาส 30% ที่เราจะได้สีทองนะครับแล้วพอเราขึ้นไป17มันก็จะเพิ่มจาก30เป็น50นั่นเองนะหลังๆไปเนี่ยประมาณตั้งแต่หลัง19ไปนะครับก็คือจะ80เลยนั่นเองนะอันนี้ก็คือเป็นวิธีการฟาร์ม Echo สีทองหรือว่าการที่เราจะไปถึงเลเวล Echo ไอเลเวล Data Bank 15 แบบง่ายๆนั่นเองนะถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับก็รบกวนกดไลค์กด subscribe ให้นัด MYRO Gaming นะครับแล้วนัดก็ไลฟ์ทุกวันเลยนะครับช่วงเย็นๆหัวค่ำนะครับเข้ามาจอยเข้ามาสอบถามข้อมูลกันได้นะครับข้อมูลตรงๆแน่นๆได้มาจาก MYRO Gaming นั่นเองนะครับแล้วก็ก่อนอื่นนะครับถ้าเพื่อนๆอยากจะเติมเกมแบบถูกนะครับอ่ะสมมติเพื่อนๆจะเติมแพ็คประมาณแพ็ค180 190เหลือแค่150นะครับสามารถที่จะเติมได้สปอนเซอร์ของนั้นนะครับก็คือ Junebiko Shop นะครับลิงก์อยู่ใน description แน่นอนนะครับอ่ะก็ถูกกว่าปลอดภัยไม่มี refund แน่นอน Junebiko Shop นะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้นัดขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผม